คุณโอครับชื่อร้านไทยนิยมตรงกับชื่อรายการเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าพี่โอมาก่อนนะ
อืม
ไทยนิยมของพี่โอร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับผม
7
7 ปีค่ะ
7 ปี ครั้งแรกที่ได้รับรางวัลมิชลินเนี่ยเพราะเมนูนี้ อันนี้เรียกว่าแกงเหลืองแกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ดอง
สุดยอด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในไทยนิยมชมอร่อยสืบเนื่องมาจากคุณจิ๊บวสุแสงสิงแก้วถ่ายรูปมาให้เรารู้จักร้านที่มีชื่อเดียวกับชื่อรายการคือร้านไทยนิยม
ไทยนิยม
วันนี้เราจึงต้องมาที่นี่ครับที่นี่คืออาคารมหาทุนพลาซ่าและเราพาคุณผู้ชมมารู้จักเจ้าของร้านคุณโอกัสมาเหล่าพาณิชย์ครับร้านไทยนิยมร้านนี้ได้รับรางวัลมิชลินมา7 ปีซ้อนครับเราก็เลยขออนุญาตคุณโอว่าคุณโอครับรบกวนมาเจอกันที่ร้านเพื่อจะแนะนำร้านนี้ให้พวกเราได้รู้จักหน่อยครับขอแนะนำคุณผู้ชมรู้จักคุณโอกัสมาเหล่าพาณิชย์ครับสวัสดีครับคุณโอ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณโอครับชื่อร้านไทยนิยมตรงกับชื่อรายการเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าพี่โอมาก่อนนะ
อืม
ไทยนิยมของพี่โอร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับผม
7
7 ปีค่ะ
7 ปีวันนี้มารบกวนพี่โอดูว่า7 ปีซ้อนของมิชลินที่เขาบอกว่าอยู่ในมิชลินต้องมี1เมนูเมนูนั้นคืออันนี้
แกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ดอง
โอ้ยหอมหอมครับนั่งอยู่ยัง
แกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ดองปีต่อมาครับ
ค่ะ ก็ปีต่อมาก็จะมีตัวไข่เจียวฟู
ไข่เจียวปู
ไข่เจียวฟูค่ะ
แต่นอกจาก2เมนูที่บอกยังมีอันไหนที่อยู่บนโต๊ะนี้
อ๋อก็จะมีอันนี้ค่ะสามชั้นผัดเคยเค็มถึง
อันนี้ แล้วต้องเป็น 3ชั้นด้วยนะที่ภูเก็ตตอนไปทานก็เป็น 3ชั้น
ค่ะจริงๆเขาจะใช่เขาจะเรียกว่าเอี่ยมต๊อแต่เอี่ยมต๊อเนี่ย
อ๋อ
อ่าเป็น
เป็น แค่
เอี่ยม
ภาษา
ส่วนเล็กๆ
ต้อ
ฮกเกี้ยนนะคนจีนภูเก็ต
ใช่เป็นแค่ส่วน
ลอง
ฮกเกี้ยน
เล็กๆของหมูค่ะ
ครับ ผมจะลองนะครับพี่โอครับ
ทะเลสวยสุด
มันนัวนะคะ <laughs> นัว
นัวมันนัวส่วนใหญ่มาร้านไทยนิยมจะรู้จักแต่เชียงใหม่คอมโบจริงๆมีภูเก็ตคอมโบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับนี่
ภูเก็ตคอมโบมี
ซึ่ง
นี่
อะไรบ้างครับ
อ๋อก็จะมีตัวนี้เป็นยำหยานัดก็คือเป็น
อย่างนั้นคือสับปะรด
สับปะรดค่ะแล้วก็อันนี้เป็นไก่กอและ
ครับ อ๋อ
เป็นไก่
ไก่กอ
กอและ
ย่างกอ
และ
กอและนี่หาทานยากมากนะเป็นไก่สัญลักษณ์ของทางภาคใต้อันนี้อะครับ
และ ใช่ค่ะ อันนี้เป็น
ดูนี่สิ
กุ้งทอดใบชะพลู
นี่
ค่ะ
นี่
แล้วกุ้งทอดอยู่บนใบชะพูอ่ะคุณผู้ชมคิดดูนะครับอันนี้คือแค่อันนี้นะผมว่าก็หาทานยากแล้ว
ค่ะ
ใช่แล้ว
นะครับผมว่าคุณผู้ชมไม่มีวันทายถูก
อันนี้ อ่า
แต่ผมอ่านไปเจอแล้วผมก็บอกว่าเราต้องสั่งอันนี้นะอันนี้คืออะไรครับพี่โอ
อันนี้เป็นมะละกอผัดหมูสับค่ะ
มะละกอผัดหมูสับเคยได้ยิน
ค่ะ
อืม
ที่ไหนก่อน
<laughs>
อันนี้คือไอเดียใครครับ
อันนี้เป็นอาหารที่คุณแม่ทำให้ทานตั้งแต่เด็กๆ <laughs> โอ้
ทำไมผมเพิ่งเคยได้ยินวันนี้อะพี่โอ
ก็นึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนอื่นทานกันที่บ้านคนอื่นเขา
ไม่มีครับเจอวันนี้วันแรกเลย
ใช่ไหม
ไม่
ครับ
เคยชิมอาหารมาเยอะ
อยู่มาจะ 60 ปีแล้วนี่เดี๋ยวเรา
ขออนุญาตลองครับ
ค่ะ
กินกันดูนะครับเนี่ย
คำว่ามะละกอผัดหมูสับแล้วพี่โอทานอะไรข้าวเปล่า
ทานกับข้าวค่ะ
เหรอฮะ
อือหือ
มะละกอยังไงครับต้องเอามาทำให้สุกเหรอฮะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ฝานมะละกอนะคะแล้วก็ไปผัด
จากมะละกอดิบ
จากดิบค่ะ
ฮะฮะอื้อฮื
พอไปผัดมันเหมือนจะสุกขึ้นเนาะ
อ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะแบบนิ่ม
ค่ะ
คืออย่างนี้นะ
ๆแล้วทำไมมะละกอมา
แต่ยัง
คุณอาม
เจอหมูสับได้คือทำไมหมูสับผัดปลาทู
<chuckles> นั่นน่ะสิค่ะ <laughs>
คือแปลกนะแต่คนที่ทำให้ผมรู้จักคือผู้ชายคนนี้ครับ <laughs> ผู้ชายคนนี้ส่งรูป
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง คือ สวัสดี
สวัสดี
มาก่อน
ครับ
ค่ะ
ผมต้องขอ
เดี๋ยวพวก
ไม่
ประทานโทษ
ผมจะมารีวิวอาหารกันโดยไม่มีพี่โอ
เป็นไรค่ะ ได้ค่ะ
นะเพราะผมรู้แล้ววันนี้ขอบคุณมากๆครับเจ้าของร้านให้ความรู้ของเราแล้วก็ให้เราได้เห็นว่ารสชาติที่บอกว่าอร่อยแล้วก็ระดับมิชลินเป็นอย่างนี้นี่เองพี่โอกัสมาเหล่า
ได้ครับ
เราพาณิชย์ครับ
พาณิชย์เจ้าของร้านไทยนิยมครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่โอคร
มากครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่
พวกเรามาชิม
ขอับคุณ
ะ
บครับ
กันแล้วเราขอชมว่า
ครับ อร่อยครับ
อร่อย
<chuckles>
ร้านอาหารไทยเนี่ยนะครับที่ได้มิชลินไม่ง่ายคือเชฟก็ทำดูดิคือด้วยความเป็นมิชลินเนี่ย้คุณเลย
โอ
ความละเอียด
ครับ ละเอียดอ่อนเนี่ยเห
อา
แล้วคุณดูแบบเครื่องเขาดิ
มือนได้แกะสลักจากตอกอันนี้เป็นศิลปะฝีมือของไทยล้วน
นะ
<laughs>
เจ้าของร้านไปแล้วเนี่ยเราจะแบบทานกันอย่างอร่อยก่อนอื่น
ๆแล้ว ครับ
อา
ผมเสิร์ฟคุณด้วยนี่ก่อนเ
โอ้สุดยอด
นี่อันนี้คุณ
ครื่องดื่มมะตูมทำเอง
ขอบคุณมากครับ
จำเป็นต้องกินเลยอันนี้
เครื่องดื่มมะตูม
ดื่มน้ำมะตูม
นะฮะนี่
ทำเอง
ดื่มเยอะๆเลยครับดื่มเยอะๆ
ผมเนี่ยในฐานะคนใต้นะครับผมอยากเสิร์ฟคุณด้วยนี่ก่อน
<laughs> โอ้อันนี้สุดอร่อย
อันนี้คือดี ครั้งแรกที่ได้รับรางวัลมิชลินเนี่ยเพราะเมนูนี้อันนี้เรียกว่าแกงเหลืองแกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ดอง
สุดยอด
คุณ น
เฮ้ยี่ 350 บาทเท่านั้นเอง
เนอะ
เนื้อปลาเต็มๆอย่างนี้
เนื้อปลาแบบอื้อฮือ
คือเขาก็ไม่ก็ถือว่าสมเหตุสมผลคือ
ชิ้นอ้วนๆทั้งนั้น
ไม่ แต่ว่าราคาแบบกลางเมือง
อืม
ก็ถือว่าถูกนะถ้าเป็นราคาแบบกลางเมืองแล้วมิชลินเนี่ย
อืม เขาถึงได้บิบกูมองไงเพราะว่าราคามันสมเหตุสม
ถูกมาก คือ
ข้าวซอยดีกว่า
ผลนะ
ครับ
ทายราคากันคุณผู้ชม
อืม
นี่ดูเครื่อง ข้าวซอยแบบอาหารจานเดียวที่นี่ดูชั้นเชิงของไก่เวลาไก่นี่แบบมาต้องอย่างนี้
โอ้ นะ
นี่คุณดูไก่อย่างนี้เลยแบบ
เข้มข้น
เต็มเต็ม เต็มเต็มและนี่ต้องหมักใช้เวลาหมักนานนะครับกว่าจะมาเป็นข้าวซอยไก่ได้ขนาดนี้
แกง อันนี้ขนาดยังไม่ได้แบบปรุงอะไรเยอะนะ
นะ ฮะ
คือผมว่าที่เนี่ยไม่ได้ทำให้แบบฝรั่งกินแต่ก็ไม่ได้
อืม
อืม
ให้แบบโอ้โห คือรสชาติจัดจ้านเป็นแบบไทยมากๆแล้วอร่อย
ครับ ครับ
อืม
แล้วดู พอทำแล้วมันดูแบบคือดูกลมกล่อมนัว
อืม
อืม
รู้สึกสะอาดปากด้วยอันนี้ก็บอกแบบยากทำยาก
ขอบคุณ
คือ
นี่
ครับ
ทำมาเป็นแบบ
ภูเก็ตคอมโบนะ
ผมอะลองแล้วอันนี้คือผมแบบผสมมาเรียบร้อย นะครับ อันนี้คือ ข้าวซอย
อืม
ที่มีคนบอกว่าที่นี่คือข้าวซอยแบบทีเด็ดมากๆแล้วแบบข้าวซอยใจกลางเมืองคุณนะครับคือรสชาติพอแบบเครื่องต่างๆพร้อม
อืม
ดูดีอ่ะ คือรสชาติ มันหรูอ่ะ มันหรูรสชาติหรูมาก อืม อืม
นี่คือความเป็นมิชลิน
อืม
นี่คือความที่เป็นอาหารไทยที่
เนี่ย
นานาชาติระดับสากลให้การยอมรับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่ง่ายที่จะได้แปะมิชลิน
อืม
อืม
นะแล้วก็นี่สังเกตว่าได้ปีเรียงมาเลยนะ
7 ปีซ้อน
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้คุณต้องลองเขาคือไส้อั่วที่เขาทำเอง
ทำเอง
ขอบคุณครับ
ทำเอง
พี่ตือคุณยังไม่ได้ลองนี้อันนี้ทานไปแล้วคุณจะนึกถึงวโรรส
อะมาครับมาครับ โอ้โห
ตลาดวโรรส
กาดหลวงนะครับ
ไม่ใช่เขาเป็นหมูทอดพี่ตือ
หมูทอดกาดหลวง ดีครับดีดี
หมูทอดกาดหลวง
ไม่ต้องไปเชียงใหม่
เมื่อกี้ก็ลืมถามคุณโอนะว่าแบบเฮ้ยคือ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
พวกแบบแคบหมูนี่ถึงขั้นทำเองว่าแคบหมูนี่เขาทำเองกันได้ปะ
ทำได้ทำได้จ้ะ
เหรอเชียงใหม่
นะ
คอมโบเนี่ยพอคุณทานแบบข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีมากดีมาก
โอ้หมูทอดกาดหลวงนี่มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ
รสชาติแบบคือเลิศ อืม
อืม
เขาหมักจนกระทั่งมันแบบถึงรสถึงเครื่องมันเข้าเนื้อหมดเลยพี่อาม
นะดีดี
อืม
ครับ
อันนี้คือดีที่คุณกำลังทานนี้คือไก่กอและ
อ่า
ไก่กอและนี่ต้องผมเลยผมเนี่ยคือเจ้าแห่งไก่กอและ
อืม อืม
ผมโตขึ้นมาทุกวันนี้ด้วยไก่กอและ
อ่า
ผมเป็นคนทางใต้ไงคุณสรุปแล้วร้านเนี่ยไม่แพงคุณ
ที่ผม
อืมอืม
เดี๋ยวนะที่ผมประหลาดใจคือหนึ่งด้วยความเป็นมิชลิน
ครับ
สองด้วย prime location สถานที่ตั้งทำเลที่มัน
อ่า
เรียกว่าอยู่ในใจกลางเมืองเลย
เพลินจิตนะ ติดกับลาโมนิต้า
นะครับแล้วก็ setting ทั้งหลายแหล่ทั้งการประดิษฐ์ประดอยทั้งวัตถุดิบอะไรขนาดนี้ทำราคาได้ขนาดนี้นี่ผมประหลาดใจ
ประหลาดใจประหลาดใจคือถ้าแบบ
ไทยนิยม
แบบชานเมืองนิดนึงอาจจะได้ราคานี้แต่นี่แบบ
คือถ้ามี cost ตั้งต้นอย่างอื่นซึ่งเพดานต่ำกว่านี้เนี่ยเขาทำในราคานี้เข้าใจแต่ว่าณปัจจัยทุกอย่างควบรวมกันได้ราคาขนาดนี้นี่ เรียกว่าตั้งใจทำเอาใจผู้รักการบริโภคจริงๆนะ
นะ
อืมอืม
ร้านหนึ่งคนเยอะกูดูคนเบี้ยเลย
ครับครับใช่ใช่ใช่
แล้วมีชาวต่างชาติก็เยอะ
อืม
แล้วการเดินทางมันสะดวกเหลือเกินเพราะว่า
ใช่ลงรถไฟฟ้าก็ถึงเลยนะครับ
รถไฟฟ้าปั๊บ สถานีร่วมฤดีเนี่ยถึงเลย
แต่ไม่ใช่รสชาติของคนต่างชาตินะนี่ตือเก่งว่ะตือนี่คือคุณเอาแกงเหลืองมาผสมกับเส้นหมี่แบบทางใต้เลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม
อื้อหือยิ่งเข้ากัน
พี่จิ๊บต้องลองนี้นิดหนึ่งเฮ้ยคุณนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ตืออันนี้เลย
ครับผม
อืมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อันนี้เลย
เอามือเลย
นี่
มันอร่อยมาก
อันนี้คือน้ำพริกกุ้งเสียบพี่จิ๊บผมก็ทานมาเยอะแล้วนะ
เปิด
<laughs>
อันนี้ work
ขอบคุณครับ
อืม
อ่ะคุณลองดูอันนี้เรื่อง
พี่อาม
อืม
จริงอ๋อเขาเขียนน้ำพริกคางกุ้งแล้วมีน้ำพริกหนังไก่อยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
อืม โอ้โหเพลินครับเพลิน
ไทยนิยมผลผลิตจากก้นครัวร้านไทยนิยมน้ำพริกหนังไก่น้ำพริกคางกุ้ง
อืม
อันนี้เหมือนเป็นแบบเซ็ต สวัสดีปีใหม่ 2025 ทั้งหมดนี้คือไทยนิยมชมอร่อยที่เรามาชิมในร้านชื่อไทยนิยมเหมือนกันครับนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณพี่จิ๊บ ที่โอ้โหเห็นว่าไทยนิยมถ่ายรูปมาทำให้เราได้มาเจอร้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่เรามาทานครั้งแรก เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้อาหารอร่อยจริงๆที่นี่อยู่กลางเมืองก็จริงแต่ราคาสำหรับผมผมว่าสมเหตุสมผล
แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็รสชาติคือดี
ก็นี่ มะละกอที่ทำแบบอัลดันเต้ด้วยก็คือ
นะ ถ้าถาม
กรุบอร่อย
วันนี้ผมชอบน้ำพริกกุ้งเสียบ ชอบมะละกอ
ฮะ
หาทานยากมะละกอผัด
โอ้โห
อืม
หมูสับ
ครับ
นะครับ
อร่อยอร่อยมากๆเลยนะครับต้องมา
อันนี้ผมชอบมาก ผมชอบข้าวซอยที่นี่นะ ผมว่ารสชาติกลมกล่อมคุณอ่ะ
คือ บอกตรงๆว่าชอบหมดทุกอย่างนะครับและบอกตรงๆว่าแค่ด้วยชื่อร้านเนี่ยนะครับแล้วก็บวกสถานที่ตั้งทำเลบวกความเป็นมิชลินเนี่ย ต่อให้ไม่ได้อยู่ในแนวที่คุณชอบรับประทานเลยก็ควรค่าแก่การมาลองชิมสักหนึ่งครั้ง
สรุปคุณจิ๊บชอบชื่อร้าน
แล้วคุณจะติดใจ เพราะว่านอกจากการถ่ายไทยนิยมที่สตูดิโอเป็นปกติแล้วนะครับที่บอกตามตรงโดยส่วนตัวผมที่รู้สึกอบอุ่นที่สุดเนี่ยก็คือมาถ่ายที่ตรงนี้เพราะชื่อเดียวกันไทยนิยม นะครับแล้วเป็นชื่อที่เป็นมงคลมากเพราะว่านี่คือชื่อที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามคุณภาคภูมิใจในความเป็นไทยได้ต่อให้คุณเป็นต่างชาติคุณมาตรงนี้คุณก็ต้อง รู้สึกได้ว่านี่คือความภาคภูมิใจของประเทศไทย
ผมนะครับผมชอบสองอย่างนี้ครับนี่แกงเหลืองโอ้โหรสชาติและเนื้อปลา
ดี ดี
อร่อยเลิศและนี่ครับ สามชั้นผัดเคยนะครับแต่โอ้โหมัน บางเฉียบอร่อยต้องมา
อ๋อไม่น่า
อธิบายยังไงก็
คุณเนี่ยทานแบบคนภูเก็ตคือเอาเส้นหมี่มาใส่แบบแกงเหลืองไง ถ้าเวลามาทานอะไรแบบนี้มันก็ได้ความรู้สึกที่ดี นี่คืออีกหนึ่งร้านครับที่เราอยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักและได้เข้ามาชิมได้เข้ามารับประทานไทยนิยมชมอร่อยวันนี้ขอบคุณคุณเกิษมาเหล่าพาณิชย์ครับคุณโอครับทำให้เราได้ภาคภูมิใจกับอาหารไทยทั้งภาคเหนือภาคใต้และภาคกลางอยู่ที่นี่ครบรสชาติและอร่อยมากๆครับเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้าครับวันนี้ผมคุณจิ๊บและคุณตือลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราจะทานที่นี่อย่างอร่อยเลยทีเดียวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ